สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ คือผมมาเล่น ROV ตอนแรกผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ แต่เดี๋ยวนะ ก็โอเคนะ แต่เหลือแต่ ตัว ที่เราจะซื้อตัวไหน แต่ผมก็ยังไม่ซื้อนะ เงินมีอยู่ 200,000 มั้ง น่าจะ 200,000 300,000 แล้วมั้ง เพราะผมงก ไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็ต้องดูอ่ะ อ๋อ แล้วถ้าไม่มีคนเลือก เวท นั้นเราเล่นเวทแล้วกัน ไอ้เล่นหญิงแม่ด้วย หญิงแม่ หญิงแม่ ถ้าเลือกเล่นเห็นเขาเลือกเวทนะ เราก็จะ ออกไปเลือกตัวอื่นเลย แสดงว่าเขาก็ดูเหมือนกันนะ ดีไม่ใช่แบบว่าเลือกตามใจฉันเลือกตามทีมเนี่ย <laughs> ข้างล่างก็มีช้าง แล้วก็มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ เพราะว่า เปลี่ยนในตัว หน้าโปสเตอร์มันอะ ผมไม่ค่อยรู้นะ ผมจะดูแบบว่า เดิมๆอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลด คูลดาวน์ลด 15% นะครับ
What's mine is mine.
It's mine It's mine ตอนนี้เราจะต้อง เก็บเลเวล อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่แน่ นี่แน่ อย่าไว้ อย่าไว้
They shall suffer
เราก็ต้องค่อยๆหาตัวอะไรก็ว่ากันไป
What's mine is mine.
เราจะเล่น ท่าหนึ่งเป็นหลักนะครับ
An enemy has been defeated.
They shall suffer my wrath.
Ultimate. An enemy has been defeated.
They will regret this.
ไม่ตายใช้ไปเลย เพราะไม่ตายอันนี้มันโดน ทั่วทั้งฉากนะครับ
An enemy has been defeated.
โดนสิ โดนสิ
Ultimate.
I'll grace them with my presence.
แล้วต่อไปเราก็จะเลือกเวทอันนี้ เราก็เลือกอันนี้ โอเค
This ground belongs to me.
Onslaught. An enemy has been defeated.
Cower before me!
ใช้ไม้ตายไปเลยนะครับ
Bloodbath. Executed.
I'll grace them with my presence.
อย่าเข้ามานะ An enemy has been defeated.
ดูเขาไปลุมกันด้านขวานะ เรามารอกันด้วย โอเค ไม่กันละ
An enemy has been defeated.
Ultimate.
This ground belongs to me.
Ultimate. You have defeated an enemy. Double kill.
ถ้า เล่นอย่างนี้ก็แพ้สิ มาแจกแต้มเลยเจ๊ ตอนนี้เราจะบุกกันนะ เขาปล่อยบอทอุ๊ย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 อะไร อะไร อะไร เล่นเป็นหรือเปล่า เล่นเป็นหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เล่นไม่เป็นดื้อ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เอา
Where you go? Cover before me! Embrace death. Onslaught. Dominating. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Shut down.
มาแล้ว
What's mine is mine.
Legendary!
อือหือ อือหือ
Never challenge a god. Divine punishment.
อืม
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ก็ถ้าเงินเราพอซื้ออะไรอ่ะเราก็ดูเราก็ซื้อ เลย
An enemy has been defeated.
นี่เนี่ย
Dominating.
Never challenge a god.
Worthy. Double kill.
นี่เนี่ย
Back.
อุ๊ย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 ศัตรูไอเลือกไปโดนป้อมยิง
Cover before me! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Legendary!
อือหือ
Double kill.
เฮ้ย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 วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา ยังไง
Shut down. Quad kill.
This ground belongs to me.
Aced.
Never challenge a god.
Legendary.
เล่นเหมือนแบบไม่มีกำลังใจเล่น เงินเราก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นดู
An ally has been defeated. Legendary.
Never challenge a god.
Your team has destroyed a tower. Legendary.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอด